สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมก็Koonjung Tv แล้วก็มาต่อกันซี2นะครับเชียร์แล้วก็ไม่มีอะไรหลุดพีซีหรอกนะครับ แต่ก็มันก็หลุดอยู่แล้ว ตามกลุ่มเนี่ยเจอหลุดอยู่แล้วนะครับผมก็ เนาะ เราทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจาก บริษัทเขาแก้ไขนะครับ โอเคชุดนี้เบาบางมาก การน้อยนะครับ โอ้โหพอปกตินะไม่ใช่ SCR แล้วนะครับเครียด โอเคชุดนี้เหมือนเดิมนะครับเห็นแค่ตัวการ์ด นะครับ ไม่ได้บอก skill นะถ้าบอก skill น่าจะนานเนาะโอเค มา ดายุชาครับหน้ากล่องนะครับผม เกดายุชานะครับ มันชื่ออะไร บาสเคิร์ดนะครับ เมลสตอมนะครับ ไดดราก้อนนะครับ ลูนเชดนะ แล้วก็โลวิโอนะครับ เดียแมนทิสนะครับเดสามควา แฮร์ไซนะครับผม ไดเบฟ คอมเรื่องเราเร็วนะครับผมดอพีจีของไดแมนสกาวดากอนนะครับ กัปตันไอมิส นี้ดอพีจีของแกนบู วิเวน่านะครับดอพีจีอควา มิลิเคิลบิวตี้นะครับผม คอสโมบีก แมสโพลิสเกรเตอร์นะครับ ไดนาลิเนอร์นะครับไดมาริเนอร์ พีจี ไดแมน เนโกรบีชนะครับของแกนบูเกรด3บูบลัดนะครับ ฮีวิลเชด นี่พีจีแกนบูนะครับ Dancing Cutlass นะครับ ผีน้อยชัมปี้ อะไรไทเดนชูเตอร์นะครับ นี่เป็นเพนกวินเนาะเอาอควาฟอส ซิลเบิร์ดนะครับซิลเบิร์ดอย่างนี้ด้วย นี่วานิลาของอควาเอ้ยไดแมน มิราเคิลบิวตี้คิวตี้นะครับของไดแมน มิราเคิลแดดดี้นะครับ ไดไทเกอร์นะครับของไดแมน ไดแลนเดอร์นะครับ พูดมิราเคิลลาลาบินะครับ ตัวเริ่มนะครับของไดแมนเนาะ ครีไดแมนครับ ครีไดแมนใบหนึ่งดอ ฮิล แล้วก็เป็นไวโอเลนแฟงเกอร์นะครับ อัลวาโล คนระเบิด แห่งสเกเลตันนะครับ ไนเกเวอร์ Injury Shade ผีน้อยนอร์แมนนะครับ ซอมบี้นำทางเป็นตัวเริ่มนะครับ ของ แทนบูคลีครับคีไปหนึ่ง ดอ ฮิวนะครับ รีไทดากอน สตอมไรเดอร์บาซินนะครับ อินฟลูเอนแดกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นคลี ฟอนต์นะครับ ให้มาแค่นี้ แล้วก็อ๋อ รีนี้มาด้วยนะครับ โอเค <coughs> ดูกันดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดสุ่มอะไรนะครับ อันนี้มันชื่อ SCR มัน ฟอยล์ปกติอ่ะ ชึบ ได้เซานะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับมันใช้เนาะ โอเคนะครับ โอเค part นี้ก็มีแค่นั้นก็โอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับ ก็ ยิ่งดู QC มันเยอะมากเนาะ ทั้งแบบมีรอยตรงแบบการ์ดสุ่มหลังกล่องอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่น่ามีเลยเนาะ ตัวนี้ไม่น่าดู QC อะไรมากหรอกนะครับผม มันแค่ฟอยล์ธรรมดา นะครับ ก็พวก QC ก็จะมี อย่างมากนะที่ผมเจอเยอะๆก็จะมี ตรงฟอยล์เนี่ยมีปัญหานะครับ เรื่องรอยฟอยล์ มีหลุดมาบ้าง มีรอยหลุดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี เป็นของ เรียกว่าอะไรสุ่มหลังกล่องนะครับ ไม่มีอะไรมาในกล่องนะครับ มีประมาณ2อย่างนี้แหละหลักๆ skill นี่มี นี่เหมือนไม่เห็น แต่เห็นแหละนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ดูแค่นี้แหละนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับ part นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย